ຄັນເປັນແບບນີ້ໝົດນີ້ຄັກຂະໜາດ
ຂອບໃຈ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນອີກຄັ້ງອີກທີ ຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວມາຕໍ່ຄລິບນີ້ເນາະ ມາຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະມາຊວນເອົາເດັກໆໄປນຳກັນທຸກຄົນເອີຍ ໂອ້ ປ່ຽນເຄື່ອງແລ້ວ ນ້ອງຈອມຢູ່ນີ້ບໍ່ ນ້ອງຈອມຢູ່ນີ້ເນ່ຍ
ບໍ່ມີເອື້ອຍ
ເອີ <laughs> ອີວາດເຊີຍ <laughs> ຄືເຕົ້າວ່ານ້ອງຈອມມັນເນາະ ເອີ
ຈອມບໍ່ເຫັນ ນ້ອງໄປຫາອີກ ໄປເບິ່ງ
ເດີ້ ໄປເບິ່ງກ່ອນເດີ້ ອັນຈຸຜູ້ເຖົ້າແຮບໍ່ໄປເລີຍເນາະ ບຸນຫຼອດກະອູ້ຢູ່ນຳອັນປາລີເฮิ่นเนาะ เอ้า เด็กน้อยไปเสมิด เด็กน้อยเด้ อีย่องอีจอมเด้ เอ้ ลุกเด้อ ลุกเด้อ <laughs> ไปเกี่ยวเขาแล้วเด้อ ลูกสาวลูกชายเด้อ ลุกเด้อ ลุกเด้อ เอ๊ะ ลูกแม่อะไปเกี่ยวเขาเหรอน่ะ ไป ไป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 เกี่ยวเขาไว้ เอ้เอ้
สั่งลูกเด้
ลูกแม่ไปเกี่ยวเขาน่ะ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวเอ้ย ลูกสาวเอ้ย เอ๊ะไว้ไปเกี่ยวเขาน่ะแม่นกน่ะ มึงดูเขาไปเบิดแล้วก็ลูก ไป ไปขี่รถซิงนะไป ไป ไปลูกไป ไว้ลูกสาวไว้ เป็นซะได้ไปอยู่เฮิงนำอีคำน้อยน่ะ คำน้อยตี คำน้อยตีลูก เน่บอกว่าบ่เฮาไปอยู่น้ำมัน อยู่น้ำมันแล้วยานมันกินเหล้ากินเมี่ยงมามันเมามามันก็ตีมันอยู่เฮือนเฮาพี่
แน่เจ็บ
เออ
อันนี้บ่
เจ้าหันหาล้านไปบัดนี้บ่ต้องไปอยู่น้ำมันเด้อยานมันตี
ยานี่
ยามมันบ่กินเหล้ามันก็บ่ตี
ก็ดี
มันก็ดีๆนี่แหละ
ที่อันนี้นี่บ่อันนี้
อืมโดย
เป็นแล้ว
เออเด็กน้อยอยู่นี่เขาบ่ลูก
บ่ลูกกูชวนเอาไปอีนี่
มียันบ่ร้อนติ
อันอีนี่
เนาะยันบ่ร้อนที่เนาะนี่นะเนาะ
น้อยเยี่ยวนี่เอื้อยถ้าไปตัดบ่นึงก็หมด
เนาะ
อืม
เออ
น้อยเยี่ยวบ่แม่นคือหลาย
เนาะคันซั่นก็มีแต่เฮาก็ได้ที่เนาะนี่บุญตาแล้วไป ไปลุกนะไป ลุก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 ไว้
ยอม
<laughs> ลุกลุกเด้อลุกลุกเด้อลุกลุกเด้อไป ลูกเอ้ย ไป ไปเกี่ยวข้าวนำแม่นกนะไป
จำ
เฮีย
แม่
มีผู้บ่าวไปนำโก
โอ้นอนเฮก็บอกตัวมัน
ไป ไป
ช่วยแกมาแล้ว
ผู้บ่าวบักโลโลไปโกเฮาไปเบิ่งอันสวนจีนได้ลูก จีนกำลังเฮ็ดสวนมกหมูเฮาไปเบิ่งสวนมันได้ไป ไป เบิ่งหนองปลาเฮาเก็บผักได้เนาะลูกจอมมักไปเก็บก็เนาะมักทั่วเออ มักทั่วอันต้นต้นนั้นลูกจอมได้ไปปลูกนำเฮาบ่ฮะ
เน่าหมดเด้เอื้อย
เน่าเบิดแล้ว
อือ
โอ้
น้องไปเบิ่งแล้วเน่าหมดแล้ว
โน่ไปลูกสาวเอ้ย
ลูกสาวบ่เลยลูกบ่ยามันน่ะเอื้อย
<laughs> ลูกสาวเอ้ยอย่าเฮาไปนำกันนะ คักดี ลูกสาวไปแล้วลูกสาวสร้างลมนะ ลูกสาวสร้างลมสร้างเฮ็ดนะเราอยากให้ลูกสาวไปนำ
ลูกชายแกมาแล้ว
อ่ะจักหน่อยเราลูกนำอันแม่นกไปเด้อเด้อ
จำไปน้ำอ้าย
จักหน่อยเราลูกนำแม่นกไปเอาเอ้เบิดทางแล้วเบิดทางแล้วสติ๊กเอ้ยบ่ได้ไปไปแต่เฮาเอาเนาะใส่อีวัดดิ
วัดไปแล้ว
ไปไปแต่เฮาเอาเนาะ
ไปที่ห้องเนี่ย
อืม
ไปเข้าบ่ร้อนเนี่ย
เนาะโอเค ได้มาแต่บาวัดกับสาวติ๊กกะยาเนาะไปแต่เฮากินแต่เฮาเลย บ่คันสาวลี่แฮคันหาเราอันบ่นั้นแฮเราก็จิมานำเนาะเราฮักว่ายามมันเฮ้อเนาะเออยามมันบ่ร้อนมันเมื่อยเนาะ
เมื่อยลูกเด้
คืออันเออคือไอ้นกมีลูกไอ้นกก็เมื่อยคือสาวติ๊กอ่ะอันสาวติ๊กก็เคยมีลูกเนาะสาวติ๊กก็มานสาวติ๊กก็เมื่อยแต่หอมหันคือว่าเนี่ยเนาะเฮาบ่มีทางเลือกเนาะสาวติ๊กเนาะบัดนี้ก็คืออันคันสาวติ๊กเอาผัวมามีลูกมีม่านมาเอ้ยนกก็จิบ่เฮ็ดเวียกคือสาวลีเลยเออไปไปขี่รถหั่นน่ะ
ไปเลยไปก่อน
อันไปก่อนเลยไอ้นกจิย่างนำลังมือกองจีนำลังเอา <laughs> ลิกรถเขาได้เด้ออันรถเขาไกลปาดมะพร้าวเฮาก็งามเลยเนาะสาวติ๊กเนาะนี่อันบัดนั้นเราเฮาขุดอันนี้ปลูกอันผักเนาะปลูกผักนำกันลิกรถเขาได้เด้อขึ้นมาทางนี้ไหมเออเขาเจ้าก็เกี่ยมไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้หมดฤดูกาลมันมาแล้วเสียงไปซะแล้วนะเข้าห้องน้ำเนี่ยนี่ขี่รถเอาสติ๊กสติ๊กจีนั่งนำอันทางหน้านำอีแม่บ่เออนั่งทางหน้านำอีแม่เอาเนาะสติ๊กบ่นั่งไกลผู้ชายได้หนูเออต้นกล้วยเฮางามงามเนาะสติ๊กเนาะเอออ่ะเดี๋ยวพบกันอยู่ให้เขาโอเคทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็กำลังขี่รถซิ่งมาเนาะโทษใส่ไฟจีนเลยเนาะเนี่ยส่วนก็เขาจะอนามัยแล้วเพื่อว่าปีหน้าเฮานั่นทุกคนเอ้ยปีหน้าเฮาเฮ็ดนาพันจังจีง่ายให้เขาเจ้าอนามัยให้จีนเพิ่นเฮ็ดสวนมักหมู่แต่ก็บ่ได้เอาค่าเช่าค่าหยังดอกเนาะเพิ่นเอาฟืนรถซิ่งน่ะสิไปได้นึให้เขาอยู่ห้องเนาะรถซิ่งไหนไปได้นึอยู่ห้องนู้น เรียบร้อยตะกี้ยาน นี่ไอ้วาดเขา เอ๊ะ น่าจะเอาขึ้นนี่ได้นึงคันเอาขึ้นบ่ได้เราเอาไปจอดไว้หันก็ได้ บ่คันจอดหันแล้วมันจังกี่หม้อแปะก็กล้วยนะ แปะก็กล้วยนะ เขาอยู่ยันนั่นนะ อ่ะมันมันคือว่าเรียบร้อยนะ เอาอันเอาจอดไว้นี่ก็ได้แปะก็กล้วยนะ ขึ้นไปหุ่นมันคือเรียบร้อยเด้ มันเข้าบ่ไล่ดอก สำรวจเบื้องทางก่อนเนาะ เอาเข้ามา <laughs> สาวติ๊กลงแล้วมั้ง เอาขึ้น เอาขึ้นมานี้ก็ได้อยู่เนาะ เอาขึ้นมานี้ก็ได้ เอาขึ้นก็ได้นี่นะ โค้งขึ้นนะ เพราะว่า ทางเขาตั้งอันนั้นตี้นี่นะหรือว่าทางรถฟอร์ด ยัดแม่นทางรถฟอร์ดไหลกลัว ขึ้นได้ปะ อุ๊บ โอ้ให้เขาเฮา พอเกี่ยวแล้วแหละเนาะ เออทางรถฟอร์ดเขาเจ้า เขาไว้นี่ก็ได้บ่จอดไว้เทิงบ่นี่ข้าวกำเฮาอู้มีหยังกินเนาะนกกินแล้วแก่แล้วเนาะแม่เนาะพอเกี้ยวแล้วแหละตอนมันเป็นห่วงกะบ่ได้ลงมาเบิ่งมีแต่สาวลีสาวลีเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งเขากำลังออกห่วงแต่ว่าคือว่าแหละสาวนกก็คุ้นเวียกแด่แล้วก็เลยว่าบ่ได้มาเบิ่งอันนี้กะมีแต่มอบให้ทางไอ้เฟืองเพิ่นมาเบิ่งให้ไอ้เฟืองเพิ่นกะให้ลงมาเบิ่งอยู่โอ้ตัวนกตัวหนูกินของเฮาเนาะเบิ่งไปซอกเบิ่งอันมักทั่วเฮาก็เนาะปลาหกเบิดเลยของว่าพุ่นแหละตั้งแต่สาวลีมาเสียเนี่ยน่าสาวติ๊กเนาะมันหกตึบเบิดเนาะอืมเฮาบ่ได้มาเสียหญ้ามันจากบาทเด้มีแต่สาวลีมาเสียคนเดียวปาดนกปีดมึงนะบ่จักตัวหนูบ่จักอันนกปีดทางนกทางหนูกินของเฮานะแก็บเอาฟาบลงหมดเลยปาดโถเป่านึ่งจะได้บ่เนาะคุณนะป้าเป่านึ่งนี่จะได้บ่ได้ฮะอุ้ยอุ้ยมันพลาดมื่นพลาดมื่นคือสติกว่าอู้มักทั่วเฮาบ่ทันเป็นมักทั่วคือว่าบ่เป็นแท้บัดนี้เอ๊ะบ่งามเนาะมักทั่วเฮานะ สติ๊กอันเอาแก้วนำแม่เท้าเด้อโอ้โดยโดยมักทั่วเฮาบ่ได้กินสำเนาสติ๊กเนาะเอ้าจังซั่นแหละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะได้อ่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันแล้วก็จะได้โฮบขึ้นรถไว้เนาะโฮบขึ้นรถก็จะได้เอาไปปั้นอยู่บ้านแหละเอาไปอันสู่หัวปั้นพอเท่าอยู่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่เฮาจีตั้งเอาหัวปั้นหัวปั้นกับมันมันมันเป็นรุ่นน้อยแต่ว่าคันเฮาจีตั้งมามันก็ยากตั้งมาคือว่าแหละเฮาก็เลยว่ามันเข้ามันแบบอ่าน้อยบ่หลายนะเฮาก็เอาไปอันนั้นอยู่บ้านพุ่นเอาเนาะเอาอยู่เขตลุ่มนี่ก็คือว่ายังเซาะนั่นดีอยู่ก็อยู่ลุ่มนี้นะนี่ป้าโถคันเป็นเว็บนี้มืดนี่คักขนาดไปเห็นเขาเขาเจ้าอยู่อันทางหลวงพระบางเนาะทางบ้านเกิดของบ่าวบุญนำอู้ออนซอนดิอ๋อจังสั้นเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี